สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาตามต่อตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภที่ดอนพุตานะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ก็บอกว่าให้ไปตามเลขดอนพุตาให้หน่อยนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาเด้อครับเด้อ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของดอนปุตานะครับ วันนี้พอจำเพิ่งกับมาดอนปุตาคือเก่านะครับ มืออื่นบอกครับเพิ่นจำมาเลี้ยงพ่อ
มือ
อืมมืออื่นเนาะครับเนาะ
ตอนสองโมงเช้า
ครับ ผู้คนโชคดีในงวดที่ผ่านมานะครับกับหลายๆท่านนะครับ โชคดีกับตัวเลขดอนผุตานะครับปลดหนี้ธกสนะครับ จุดธูปได้เก้าศูนย์สามนะครับ ก็ถือว่าเขาอยู่เนาะพอเนาะ เด็กปูเฮานะครับ ก็ถือว่าเพิ่นไหอยู่นะครับ
เขาทุกถือเกือบเปิดปาก
ถือเกือบเบิดบาท
พดซื้อหลาย
ระวังล่อเหล็กทูบนะครับเดี๋ยวแอดมินพาไปเดินชมบรรยากาศนะครับ ที่ดอนปูตานะครับ บ้านปูเพิ่นมีสองหลังนะครับเนอะบ้าน บ้านหลังใหม่เพิ่นบ่มีบ้านเลขที่นะครับ แต่บ้านหลังเก่าเพิ่นมีมีเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ของปูนะครับ เป็นบ้านเลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์สามตัวนะครับ เป็นบ้านหลังเก่าของปูนะครับ ตอนนี้ปูใหญ่ไปอยู่บ้านหลังใหม่นะครับนู้นครับบ้านหลังใหม่ สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะครับ ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของดอนปูตานะครับ ปูตาเพิ่นก็ให้โชคแม่นมากนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ท่านใดที่ติดตามนะครับ ตัวเลขของดอนปูตานะครับ วันเดียงดอนนะครับเพิ่นให้ตรงๆนะครับเก้าสิบนะครับ อันก็เป็นจอมปลวกเงินแสนให้กันด้วยครับเด้อ หลายๆท่านก็ได้โชคอยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ดโอ้ยเก้าสองห้า ใช่ไหมครับอ๋อเห็นอยู่ด้านล่างนี่แหละครับ คุณอริยาเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย เก้าสองห้านี่แหละครับ แต่ผมเห็นอยู่ด้านบนครับเนี่ยด้านบน ไม่สี่ห้าก็สองห้านะครับ สาธุเด้อปูเด้อให้ได้ปลดหนี้ธกสนะครับท่านใดที่พลาดงวดที่ผ่านมานะครับบ่ได้ปลดหนี้ธกสนะครับงวดนี้ให้ได้ปลดหนี้เด้อครับเด้อ เรียกดอนปูตานะครับ เก้าสองห้าเจ็ดสองห้านะครับอ่ะขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ คุณมาริวันเห็นเจ็ดห้านะครับแต่แอดมินเห็นเป็น สี่ห้าเอาขอให้โชคดีเด้อครับเด้อ ซอยกันเบิ่งนะครับ แต่เลขทูบนะครับ ที่พอจำเพิ่นไปจุดเมื่อกี้ตัวแรกเห็นเป็นเด็กหาครับ อ่ะน่าจะเป็นอยู่หลักเดียวกันนะครับ หาอาจจะอยู่หลักหน่วยนะครับ อ่ะขอโชคดีทุกทุกท่านนะครับ เก้าสองห้าเจ็ดสองห้าสี่ห้าสองห้า คุณมริวันบอกว่าเจ็ดห้านะครับอ่ะขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขทูบนะครับ ว่าจะตรงกันไหมกับที่จอมปลวกนะครับ แต่พรุ่งนี้คนจะมาทำบุญเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเป็นวันพุธนะครับแต่แอดมิน มาก่อนนะครับแอดมินมาวันอังคาร ก็เลยบริเจอพวกเพิ่นโชคดีในวันที่ผ่านมานะครับ เอาตรงกับแอดมินเลยเด็กทูบนะครับ สาธุเด้อปูเด้อ ห้าสองนะครับสองตัวคือห้าสองนะครับทางไลฟ์สดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับฝากไปติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลงตัวเลขให้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ทางช่อง YouTube จะชัดเจนมากนะครับ พ่อเห็นไหมพ่อ ถ้าเป็นเด็กซีนะครับมันจะตรงกับแอดมินเห็นอยู่จอมปลวกเลย ห้าสองนะครับรุ่นตัวสุดท้ายนะครับรุ่นตัวสุดท้าย เด็กงามๆพ่อ เอาหลายๆท่านเห็นเจ็ดสองห้านะครับสองห้าเห็นสองห้า ถ้าสองห้าสี่นะครับ จะตรงกันเลยกับเลขทูบเลขทูบขึ้นมาแล้วนะครับเป็นห้าสองนะครับดูตัวสุดท้ายนะครับ ขอให้ได้ปลดหนี้ธกสด้วยครับเด้อใครพลาดงวดที่ผ่านมาไม่ได้ปลดหนี้นะครับสื่อบ่ท่านหรือว่า ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับสำหรับงวดนี้ขอให้ได้ปลดหนี้ด้วยครับเด้อ เลขดอนปูตานะครับรอลุ้นตัวที่สามนะครับ สาธุเด้อปู อ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งนะปู อ่ะตั้งจิตอธิษฐานขอพรมากับปูด้วยครับเด้อ อ่ะบางท่านก็เห็นเป็น ห้าสองแปดนะครับ อ่ะมารอลุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ผมเพิ่งนะพ่อ เห็นการกับผมบ่เนี่ย อ่ะมาลุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นเด็กยังพอเด็กศูนย์บ่ แม่นบ่พ่อ
คือเก่า
เฮ้
คือศูนย์
เอาเพิ่งสักพักกันนะพ่อ
เก้า เก้าบ่ ทุดใจ
ห้าสองเก้าเปีย
แม่นคน
ฮะ อุ้ยแม่นอีดีมันหาสองเก้าคือหาสองศูนย์ เอาปริศนาอีกแล้วตัวนี้
โอ้ย
ผัดมีหางเงือเด็กเก่าเนาะครับเนาะน้อยหนึ่งเนาะ
เด็กเก่า
ห้าสองเก้านะครับห้าสองเก้าพอจำเห็นเห็นหาสองเก้าหรือว่าที่ ชัดๆที่สุดคือหาสองศูนย์นะครับเอาไปพิจารณาไปเลยครับเด้อที่แน่ๆห้าสองชัดเจนมากนะครับ
ใส่แว่นมา
ครับ แต่พอเห็นหาสองเก้าเนาะครับเนาะ
คือหาสองศูนย์
ห้าสองเก้าก็ได้หรืออาจจะเป็นห้าสองศูนย์นะครับแต่ว่าหาสองนี่ชัดเจนนะครับ
ข้างล่าง
อ่ะท่านใดเห็นตัวไหนนะครับคอมเมนต์มานะครับ อ๋อครับ ไปหยิบลอตเตอรี่ไปด้วยครับเด้อ ห้าสองเก้านะครับ คุณวรพรบอกว่าห้าสองเก้านะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับขอให้ได้ปลดหนี้ธกสด้วยครับเด้อผู้ใดผ่านงวดที่ผ่านมานะครับเก้าศูนย์สามนะครับงวดนี้ให้แก้ตัวใหม่นะครับห้าสองเก้าหรืออาจจะเป็นห้าสองศูนย์นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เริ่มนะ
ครับ พอบอกเพิ่นฟังไง
หก
เป็นห้ายังก่อครับ
หก หกสาม หกสอง
ฮะ
หกหนึ่งนี่ผู้ตายว่ะ
โอ้คนเสียชีวิต อายุเพิ่นบ่ครับ
มาลงเปิ่น ปฏิมา พอยางมาประจันหอดเทียนจำหกหอด
ล่มบ่ครับ
สร้างสามจักรยานร่วมใจ จักรยานไป รอสองห้า
ผู้ใดล่ะเฮ็ดหล่น
พอ พอยางมากำเสียง
ครับ
เสียงภาคป่า ภาคเหนือ จักรยานตัวนี้ ล้มลุกใส่ ทวนหลดโอ้
แสดงว่า
โอ้นั่งนิ่มให้ลูกเขาให้เรียกบ่ดังว่ะ
ครับ <laughs>
เสียงมาพาใจกะกักไว้ แต่ว่าเขา
เพิ่นมาพักจักรยานล่มบ่ครับ
นั่นแมน พอเคยลงจักเสียเจ้าของเขาเจ้าของเขาก็ทุหันเด็
ครับ
ไก่ผักไก่หญ้า บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ เอา นี่ไก่สักบาทสองบาทมาใจ
ครับครับ
ถวายเพิ่น ไก่เก้าบาทสิบบาทก็ได้ห้าบาทก็ได้
จะทำบุญกับเพิ่นนะครับเนาะ
ตะผล
ท่านใดนะครับที่พลาดงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ขอให้แก้ตัวใหม่เด้อครับเด้อ ขอให้แก้ตัวใหม่ครับสาธุ
เอาใจนี่ เดี๋ยวเออ
อ่ะทำบุญที่ดอนปู่ตานะครับเดี๋ยวแอดมินจะเอาตัวเลขให้เบิ้งนะครับ ตัวเลขที่ดอนปู่ตา ขอให้ได้ปลดหนี้ธกสเด้อครับเด้อ ส่วนมากปูเพิ่นจะให้สองตัวให้ตัดวินวินนะเด้อครับเด้อสองตัวนะครับ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมานะครับ ปูเพิ่นให้เก้าศูนย์สามนะครับ ก็ได้เก้าศูนย์นะครับส่วนมากก็จะให้สองตัว ให้ตัดสองตัวด้วยครับเด้อ ห้าสองสองห้าสองเก้าเก้าสองสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับที่ดอนพุตานะครับที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับให้เดินทางพุตานะครับแอดมินก็เดินทางมาด้วยครับเด้อ จุดธูปได้นะครับ ห้า สอง เก้าหรืออาจจะเป็นห้า สอง ศูนย์นะครับตัวสุดท้ายมันบ่ชัดนะครับแต่เห็นหางนิดๆคล้ายๆเลขเก่านะครับ ที่ชัดเจนก็คือหาสองศูนย์นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกันทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เข้ามานะครับยังไม่ได้ปลดหนี้ธกสนะครับก็ให้ได้ปลดหนี้ในงวดนี้เด้อครับเด้อให้ได้ปลดหนี้ในงวดนี้นะครับห้าสองเก้า ห้าสองศูนย์นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านเพิ่นก็โชคดีนะครับก็ได้ เอาคอนกรีตมาเทนะครับเพิ่นเอาคอนกรีตมาเสริมทางให้นะครับก็กว้างขึ้นนะครับ ผู้ใดอยากเดินทางมาขอพรขอโชคลาภที่ดอนพุตาก็เดินทางมาได้เด้อครับเด้อ ถนนก็ดีดีนะครับเพราะว่า งวดที่ผ่านมาเก้าสิบมีคนโชคดีนะครับ เพิ่นก็ได้นำคอนกรีต มาเทนะครับ เพื่อให้ถนนหนทางมันสะดวกขึ้นนะครับ ก็จะกว้างขึ้นนะครับ เดินทางมาได้ทุกมือเด้อครับเดินที่ดอนพุตาบ้านโป่งเชือกนะครับ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่รู้ทางนะครับเดี๋ยวแอดมินจะบอกเส้นทางนะครับเดินทาง มาที่บ้านโป่งเชือกนะครับหรือว่าบ้านโนนแหลมทองนะครับ เป็นกับเป็นหมู่บ้านเดียวกันนะครับดอนปูตา ดอนเดียวกันนะครับ บ้านโป่งเชือกบ้าน โนนแหลมทองนะครับตำบลนามะเขืออำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมาได้นะครับเดินทางมาขอพรขอโชคลาภได้นะครับ ดอนปู่ตาเปิดทุกวันนะครับถ้าบ่เจอพ่อจำนะครับให้ไปตามมาอยู่บ้านด้วยครับพ่อจำเพิ่งจะอยู่บ้านตลอดนะครับ มาบ้านโป่งเชือกก็มาถามหาพ่อจำดอนปู่ตานะครับ เดี๋ยวพ่อจำเพิ่งจะพามากราบไหว้ขอพรนะครับแต่ว่าตอนเช้าพ่อจำเพิ่งจะมาทุกมื้อนะครับเพิ่นมาตั้งแต่ตีห้านะครับ ถ้าไม่มี ผู้ใดมา ในดอนเพิ่นก็จะกลับประมาณแปดโมงกว่านะครับแปดโมงครึ่ง พ่อจำเพิ่นจะกลับเวลาประมาณนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้มาดูแลอยู่ที่ดอนปูตาทุกมื้อนะครับ อ่ะก่อนลงไล่นะครับ จะให้ดูแนวทางของดอนปูตาอีกครั้งหนึ่งนะครับห้าสองเก้า ห้าสองศูนย์นะครับให้ตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อ ส่วนมากปูตาเป็นให้สองตัวนะครับสองตัวจะแม่นมากนะครับสำหรับ ตัวเลขที่ดอนปูตานะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
เก้าเลขเก้า เลขเก้า
เนี่ยพอจำว่าเลขเก่าเลขเก่าแน่นอนว่าสันแสดงว่าห้าสองเก้านะครับ อ่ะห้าสองเก้าห้าสองศูนย์นะครับ ผู้ใดเข้ามาชมในไลฟ์สดนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับแอดมินกันมาตามให้ด้วยครับเรื่องตัวเลขดอนปู่ตา ปลดหนี้ธกสมาแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเก้าศูนย์นะครับผู้ใดยังบ่ได้ปลดหนี้นะครับเอาตัวนี้ไปปลดหนี้ด้วยครับเด้อ ห้าสองเก้าห้าสองศูนย์นะครับ สำหรับรายนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลงก่อนเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชม